สวัสดีครับ พบกับคันนี้นะครับ Triumph Bonneville t ร้อย นะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด ตอนนี้วิ่งมาแล้ว หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย กว่ากิโลนะครับ คันนี้ครับมีของแต่งนะครับ มีกันรอยถังนะครับ มี crash bar กันล้มนะครับ มี rack หลังนะครับ กันตกพร้อม rack นะครับ แล้วก็ rack ข้างนะครับ คันนี้มี X ไป นะครับ รถสภาพสวยเดิมนะครับ ยางยังใหม่อยู่เลยนะครับ ยังมีเส้นอยู่เลยอ๋อมีกาดหม้อน้ำด้วยนะครับลองฟังเสียงกันดูนะครับรถสวยจากร้าน เค พี Pro Superbike ครับ